สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง ทุกท่านทุกคนครับผมที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่อง YouTube ข่าวไทบ้านนะครับ ตามที่ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง ได้ ให้การติดตามรับชม นะครับแนวทางจากทาง ช่องของพ่อเฮงนะครับ ก็มีหลายท่านโชคดีแล้วก็หลายท่านก็ยังบ่โชคดีอยู่นะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่โชคดีแล้วนะครับผมได้โอนเงิน นะครับได้โอนมาทำบุญกับพ่อเฮงกับพระอาจารย์ปริศนานะครับ ใน ช่วงมือสองมือมานี่ก็ สิมีอยู่ประมาณ ประมาณ สามพัน บาทนะครับประมาณ สามพัน บาท เดี๋ยวพ่อเฮงก็สิ นำรายชื่อ นะครับ รวบรวมแล้วก็สิส่งให้พระอาจารย์แล้วก็สิ โอนไปทำบุญนำเพิ่นนะครับ แต่มื้อนี้นะครับผมมื้อนี้พ่อเฮงก็สิ นำเอาแนวทางของ ปู่ลำปลายมาศนะครับมาให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เห็นก่อนนะครับ สำหรับข้อมูลของปู่ลำปลายมาศนะครับของปู่ลำปลายมาศเพิ่นก็เข้าแปดเจ็ดนะครับ นี่นะครับเข้าแปดเจ็ดปู่ลำปลายมาศ เป็นเลขธูปของเพิ่นในงวดที่สองแล้ว นะครับ ส่วนสูตรของเพิ่นนี่บ่มานะครับมาเลขธูปคือเก่า งวดก้อนไปกับเข้าหกหนึ่งนะครับเข้าสูตรงวดนี้เข้าธูป นี่สุดยอดเลยของปู่ลำปลายมาศนะครับ เผลอบ่ได้นะครับเผลอบ่ได้ นี่ เป็นข้อมูลนะครับในงวดที่ผ่านมา สำหรับ งวดนี้นะครับ มื้อนี้พ่อเฮงก็ได้ รับมาแล้วนะครับ เกี่ยวกับแนวทางของปู่เพิ่น พ่อเฮงได้รับแล้วแต่เมื่อวานนี่แหละแต่ว่าพ่อเฮงผัดบ่ได้ อืม บ่ได้รับสายเพิ่นเมื่อวานนี้พ่อเฮงไปซอย ไปซอยงานบุญนะครับที่พ่อเฮงไป ถวายต้นดอกเงินนะครับต้นผ้าป่าน้อย ก็เลยบ่ได้รับสายเพิ่น แล้วก็มีอีกหลายสายโทรมาหาพ่อเฮง พ่อเฮงก็บ่ได้รับแต่เพิ่นก็ให้แนวทางไว้ให้นะครับเพิ่นให้แนวทางไว้ให้นะครับ ปู่ลำปลายมาศ เพิ่นให้แนวทางไว้ให้ เพิ่นให้สูตรมาก่อนนะครับเป็น ตัวเด่น ตัววิ่งจังซี่นะครับ เดี๋ยวพ่อเฮงขอ อนุญาต นะครับ เขียนไปพร้อมคุยไปพร้อมนะครับเนาะ วัดนี้เพิ่นให้มา เพิ่นให้เด่นมาเลยนะครับ งวดนี้สิเป็นงวดวันที่สิบหก ปู่ลำปลายมาศ งวดนี้ เลขเด่นนะครับเลขเด่นเพิ่นให้มา เลขเด่นนะครับ เด่นหนึ่ง ตัวรอง นะครับ เด่นหนึ่งรองหก เอา สำหรับตัวเด่นของเพิ่นนะครับ ปู่ลำปลายมาศนะครับงวดนี้เด่นหนึ่งรองหกนะครับ นี่คือตัวเด่นตัววิ่งของเพิ่น มีอยู่สองตัวนะครับ เด่นหนึ่งวิ่งหนึ่งรูดหนึ่ง นะครับ ตัวรองก็หกแหละครับ ชัดเจนนะครับเนาะ ถ้าหากว่าพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ท่านใดได้เบิ่งนะครับ คันนี้ติดกับติดหนึ่งนะครับเด้อ หาเที่ยวคือจะไป เรียกซื้อสลัดกินแบ่งนะครับ ให้ติดหนึ่ง นะครับ ของปู่ลำปลายมาศ เพิ่นให้มาก่อนคือตัวเด่นตัววิ่งนี่แหละนะครับปกติใครแม่นได้คุยกันเพิ่นก็สิให้มาเลยก็คือตัวประกบนะครับคู่ประกบ แต่นี่เพิ่นให้ตัวเด่นตัววิ่งมา พอดีพ่อเฮงก็บ่ได้ อ่าบ่บ่ได้รับสายเพิ่นนะครับเพิ่นโทรหาพ่อเฮงก็บ่ได้รับสายเพิ่น ก็เลย บ่ได้แนวทาง ที่เป็น ตัวประกบมานะครับบ่ได้เป็นคู่มา เนื่องจาก คันพ่อเฮงบ่ได้โทรไปเพิ่น เพิ่นสิบ่ทันได้ให้ นะครับ เพราะว่าคันให้มาพ่อเฮงก็สิ บ่เข้าใจคือเก่านะครับอธิบายบ่ได้เอ่อเต็มที่ต้องให้เพิ่นเป็นผู้อธิบายเอง แต่ก็บ่เป็นหยังเอาตัวเรียนตัววิ่งไปก่อนนะครับเพิ่นให้มาก่อนก็เอาไปก่อน เดี๋ยวก็สิมาตามเพิ่นอีกแต่ว่าพี่น้องท่านผู้ชมครับอย่าลืมเด้อ เลขธูปนะครับเลขธูปของเพิ่นนี่ สุดยอดเลย เลขธูป พี่น้องท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับเด้อ ซื้อติดไว้นะครับซื้อติดไว้กับแนวทางของเพิ่น งวดนี้ปู่ลำปลายมาศให้เด่นหนึ่งรูดหนึ่งนะครับตัวรองคือหก การเพิ่นให้มาแบบนี้สิบ่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกอย่างไม่เปลี่ยนแปลง ให้แบบนี้ก็จะมาแบบนี้เลย เพิ่นจับให้ก็บ่เกินสี่คู่นะครับที่พ่อเฮงฝากไว้อยู่บ่เซาว่าปู่ลำปลายมาศนะครับบ่ต้อง บ่ต้องเผลอนะครับ ให้สี่คู่ แล้วเพิ่นก็สิจุดธูป ทุกวันพระใหญ่ ในแต่ละงวด เลขธูปของเพิ่นก็สิเข้าสลับกันกับสูตรนะครับเทื่อนึงเข้าสูตรเทื่อนึงก็สิเข้าธูป ก็สิเป็นมาจั่งซี้ตลอดนะครับตามที่พ่อเฮง ได้ตามปู่เพิ่นมานะครับปู่ลำปลายมาศ พ่อเฮง ตามตลอด และพ่อเฮงก็ เว้าอยู่บ่เซานะครับให้พี่น้องท่านผู้ชมตามเบิ่งของเพิ่นบ่หลายคู่นะครับสี่คู่ และเพิ่นก็เน้นให้ หางเดียวสองหาง ก็บ่หลายนะครับ แต่ว่าเลขธูปของเพิ่นนี่มานี่คันเพิ่นว่า ตัวใดก็คือเป็นตัวนั้นอยู่นะครับเพิ่นคันเพิ่นว่าตัวนี้ละว่าซั่นก็เป็นรถนะ เอาจังมาตามเพิ่นเนาะครับเนาะถึงเลขธูปแล้วก็เลขประกบคู่นะครับมื้อนี้พ่อเฮงเอา ตัวเด่นนะครับมานำเสนอให้พี่น้องท่านผู้ชมได้ รับชมกัน จะมาตามกันไหมนะครับใน คลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ